คนช่วงนี้แบบงานเยอะมากพักผ่อนน้อย กินเหล้านอนดึกดื่มสุรา
ภาพผิวหน้าคือแบบบ่ได้เลยทุกคน ก็คือม่อนจะไปฉีดรีจูรันครั้งแรก อยากเจ็บตัว แอบโดดงานนะครับกลัวเข็มมาก ต้องยอมเจ็บตัวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผลนะครับ หลังจากฉีดมาน่าจะผ่านมาแล้วประมาณ 1 ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูว่า แบบว่ามีรอยเยอะขนาดไหนนะครับ แกทำเป็นเล่นไป สวัสดีครับ Diamond Pollawat นะครับ เย้ไม่เจอกันนานมากทุก
คนช่วงนี้แบบงานเยอะมากพักผ่อนน้อย กินเหล้านอนดึกดื่มสุรา
แบบ <laughs> สงกรานต์ที่ผ่านมาคือแบบอ่อมเลยนะครับทุกคนทำให้แบบว่าสภาพผิวหน้าคือแบบบ่ได้เลยทุกคนคือโซมากนะฮะอันนี้ก็กล้องอาจจะบิวตี้นิดนึงตาม แล้ววันนี้ก็ตามชื่อคลิปเลย ก็คือม่อนจะไปฉีดรีจูรันครั้งแรก อยากเจ็บตัว <laughs> ทุกคนก็คือแบบว่าคือพี่ที่คลินิกอะเขาก็แบบป้ายยาเราบ่อยมากว่าน้องม่อนฉีดเถอะฉีดไหมมันนี่นี่นั่นนาอะไรอย่างเงี้ยก็วันนี้ก็พร้อมแล้วเพราะว่าสภาพผิวหน้าคือมันไม่ได้เลยทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่ที่ออฟฟิศด้วยจะแอบโดดงานนะครับไปแบบพบหมอไปจิ้มหน้าสักนิดนึงนะครับทุกคนเอาจริงป้าเป็นคนที่กลัวเข็มมากแต่ว่ามันไม่ได้แล้วอะมันต้องแบบอยากสวยอะแม่ <laughs> ก็เลยต้องยอมเจ็บตัวนิดนึงนะครับไปศึกษามานิดนึงเขาบอกว่ารีจูรันเนี่ยจะช่วยในเรื่องของผิวเงาผิวกระจกรูขุมขนกระชับลงอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะเห็นผลจริงไหมวันนี้คลิปนี้นะครับม่อนจะมาทำรีวิว 7 วันด้วยว่าหลังจากฉีดรีจูรันแล้วนะครับ 7 วันสภาพผิวหน้าจะมีความแบบแตกต่างดีขึ้นไปขนาดไหนนะครับก็ทุกคนรอติดตามด้วยนะครับโอเคเอาจริงแบบตื่นเต้นมากทุกคนแบบคือเหมือนเขาจะแบบใช้เครื่องยิงเข้าไปอ่ะนั่นแหละประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมีรูป before after ให้ดูด้วยนะครับจากกล้องสดๆเลยนะกันโอเคเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนหลังฉีดเลย แต่แดนถึงออฟฟิศแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับหลังจากฉีดมาน่าจะผ่านมาแล้วประมาณ1ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูว่า แบบว่ามีรอยเยอะขนาดไหนนะครับนี่ ให้ดูใกล้ๆก็ มันจะแบบขึ้นเป็นตุ่มๆอ่ะทุกคนเห็นปะอันนี้มันก็จะมีแบบตุ่มๆนะครับเฮ้ยแต่ แกทำเป็นเล่นไปกระจกปะเริ่มเป็นกระจกยังแกเอาดีๆ <laughs> อันนี้หลังจากฉีดนะมันก็ผิวอาจจะเงาๆ ฮัลโหลทุกคนครบ 7 วันแล้วนะครับที่ม่อนเนี่ยฉีดรีจูรันแล้วก็ชาแนลนั่นเองนะครับผมเนาะวันนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับว่าผลหลังจากฉีดมาแล้ว7 วันเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมให้ทุกคนดูผ่านกล้องนี้ก่อนเลย นะครับนี่ มันอาจจะ beauty นิดนึงนะทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายจากกล้อง iPhone ไว้ด้วย ให้ดูไปพร้อมๆกันเลย นี่อันนี้จะเป็นกล้องจาก iPhone นะครับนี่ก็จะเห็นว่าความเงาเห็นปะถ้าในกล้องอันนี้มันก็เงาอยู่แล้วละมั้งแต่ว่านี้ก็จะเป็นแบบ มันมีความเงาขึ้นจริงๆทุกคน นะฮะ นี่ มีความเล่นแสงนะครับ นี่หน้าสดเลยนะหน้าสดจริงๆเห็นเวลาว่า <laughs> มันก็ยังเลี่ยอยู่ โอเคเดี๋ยวขอไปปิดคลิปอีกในกล้องนั้นดีกว่านะครับ ให้ดูอีกที สรุปเลยนะหลังจาก7วันเนี่ยเห็นผลจริงๆเห็นผลในเรื่องของผิวกระจ่างใสขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของรูขุมขนแล้วก็หลุมสิวอะตื้นขึ้นด้วยความที่หมอเขาเน้นย้ำในจุดที่เป็นผิวหนังของม่อนที่มันเป็นหลุมอะคือเหมือนหมอเขาเน้นตรงนั้นด้วยมันก็เหมือนแบบไปเติมเต็มให้มันแบบผิวมันฟูขึ้นมาอันนี้คือเห็นได้ชัดมากแล้วก็รูขุมขนคือตื้นขึ้นแต่ว่ามันตื้นขึ้นขนาดนั้นเลยไหมมันก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันมีผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจริงๆอันนี้รู้สึกได้ มันจะมีอยู่ช่วงประมาณวันที่4ที่5ถ้าเพื่อนๆได้ดูฟุตเทจวันที่4ที่5ตอนนั้นคือผิวฉ่ำวาวมากอาจจะเป็นเพราะว่าม่อนออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นผิวดีผิวฉ่ำอ่ะมันคือเอาจริงๆหน้าสดก็ไม่อายอ่ะอันเนี้ยเนี่ยไม่อายคือเนี้ยก็มีเขียนคิ้วมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมทุกคนเนาะก็หลังจากที่ฉีดมาทุกคนประมาณ40นาทีอ่ะน้องก็ยุบแล้วอะครับไอ้ตุ่มๆใช่ไหม ในการใช้ชีวิตครั้งแรกครับก็หมอแนะนำว่าให้ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับผมม่อนก็ทำตามหมอแนะนำเลยทีนี้วันแรกหลังจากฉีดผ่านไปวันแรกครับผมเวลาเราทาครีมก็จะรู้สึกแบบ ปวดปวดมันจะปวดปวดนิดนึงไม่ว่าจะ อาจจะปวดเพราะว่าเป็นโซนที่ตัวยามันลงไปอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ทรมานนะมันปวดนิดนึงแล้วประมาณสักแบบผ่านไป1วันก็รู้สึกเป็นผิวปกติแล้วอะไรเงี้ยนะครับทุกคน อันเนี้ยหลังฉีดมา7วันม่อนก็มีกินแอลกอฮอล์ไป2รอบแต่ว่าก็พยายามแบบกินให้น้อยแล้วก็พักผ่อนให้ไวอันนี้คือแบบพยายามช่วยยาด้วยแล้วนะ ผลลัพธ์ก็ประมาณนี้เลยนะครับในเรื่องของความเจ็บก็สรุปไปแล้วเนาะว่าเจ็บแต่ถ้าม่อนทนได้ม่อนก็คิดว่าเพื่อนๆก็น่าจะผ่านไปได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ จริงๆการฉีดอันเนี้ยเขาบอกว่าอยู่ได้ประมาณ3เดือนเนาะแต่ม่อนก็อาจจะแบบสักประมาณเดือนครึ่งก็ไปเติมเพราะว่าอยากให้มันแบบ ถามเพราะว่าเริ่มชอบแล้วอะ <laughs> จริงๆทุกคนเริ่มชอบแล้วนะไม่รู้เหมือนกันก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนเรื่องราคาหรือคลินิกอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยเนาะเพราะว่าที่ราคาตามคลินิกก็อาจจะมีโปรโมชั่นที่แตกต่างกันไปนะครับครับผมก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็จะสรุปสั้นๆเลยนะครับเป็นการฉีดรีจูรันผสมกับชาแนลครั้งแรกนะครับผมเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้าง เห็นผลต่างไหมจากเพื่อนๆที่มองผ่านที่กล้องมาเห็นผลต่างบ้างไหมครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับพูดคุยกันได้เพื่อนๆนะครับม่อนก็อยากจะมีการแบบว่า คุยกับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็รอติดตามคลิปต่อๆไปนะครับประมาณนี้เดี๋ยวคิดว่าอาจจะไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะ Pico อ่ะเพื่อนๆอาจจะทำ Pico ต่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้แล้วทุกคนวันนี้ก็ทำงานอยู่แล้วก็แอบมาแบบสรุปคลิปด้วยอะไรอย่างงี้ก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคนบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาจจะเสียงเล็กน้อยนิดนึงเพราะว่าอยู่ในออฟฟิศนะครับบ๊ายบายครับทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ
จะบอกเลยว่าเป็นการเก็บคลิป footage ที่แบบใช้กล้องสดหนักมากทุกคน คือเป็นคนที่ถ่ายคลิปแล้วไม่ชอบใช้กล้องสดเลยอะแบบว่าไม่ได้มั่นขนาดนั้น แต่ว่าคลิปรีจูรันอันนี้ทำให้ต้องใช้กล้องสดบ่อยมาก เป็นคลิปที่เพื่อนๆได้เห็นแบบผิวจริงอะไรจริงนะครับประมาณ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ ใส่ไหมทุกคนว่ามันโอเคขึ้นไหม <laughs>